สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจับโกหกกันดีกว่าว่าใครเนี่ยเป็นคนที่ชอบโกหกหลอกลวงนะอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาถามว่าภรรยาของผู้ชายคนนี้คือใครคือว่าคนนี้เป็นสามีของเดียนนะคะเฮ้ยไม่จริงค่ะสามีของเดียนค่ะไม่ยากเลยทุกคนคลิกที่ตรงนี้ มีทะเบียนสมรสไว้ภรรยาที่แท้จริงของผมน่ะคือผู้หญิงชุดแดงเย่ ใครกันที่ไม่ได้ท้องเฮ้ยคือแบบเราหิวตลอดเลยอะฉันก็หิวตลอดเหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่ฉันก็เจ็บจะแย่อยู่ละโอ้โหบีแน่นอนจิ้มที่ท้องดูขนาดพูดบทสนทนายังผิดเลยเอ้ยโดนจับได้แล้วใครเป็นตัวปลอมได้เวลาปิกนิกแล้วฉันเอาของอร่อยมาแหละกินด้วยกันเปล่าคนกลางแน่เลยเพราะว่าคนกลางเนี่ยไม่มีบทสนทนาไม่ใช่คลิกที่ขวดอ้าวได้ลากขวดมา ลาดใส่ฮะ แล้วไงเอาลาดใส่คนกลาง อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนริมอีกแล้วเหรอเฮ้ยอย่าลาดน้ำใส่โกเฮ้ยอ้ายโดนจับได้แล้วกลับไปในบึงเดี๋ยวนี้นะใครกันเป็นคนไม่ดีบ้า ประเทศไทยมีแต่คนดี ประเทศไทยไม่มีคนชั่ว คนดี 100% อยู่ที่ประเทศไทยผมน่ะชอบต่อแถวเช็คอิน
บ้าจริงจะตกเครื่องแล้วเนี่ย
คนกลางไม่พูดอะไรอีกแล้วอันนี้มีเครื่องอะไรก็ไม่รู้จะมาดูอะไรปิกาจูเราใจจริงก็ไม่ได้อยากจะดูหรอกแค่เช็คสมบัติไอ้นี่เป็นคนไม่ดีหน่อยแน่เอาชาเขียวขึ้นไปกินบนเครื่องบินใครเป็นผู้ร้ายเฮ้ยแกน่ะมันเป็นฆาตกรจะบ้าเหรอฉันน่ะบริสุทธิ์ใครเป็นคนร้ายไอ้คนกลางแน่เลยเชื่อผมฮะ อะไรอ่ะเฮ้ยไม่ฉันไม่กินเบียร์คนดีจริงๆด้วยไอ้เนี่ยฮะอะไรเมื่อกี้คืออะไรอ๋อเมื่อกี้น่าจะเป็นเลือดของไอ้แบบคนที่โดนฆ่าเว้ยพอยื่นเบียร์ให้ปุ๊บมันก็แบบหยิบเบียร์อะไรประมาณเนี้ยมั้งนะแมวดำอยู่ที่ไหนฮะ เลื่อนได้แมวดำอะ
เฮ้ยไม่ใช่เราแมวสลิด
แมวสลิดอีกแม่งเอ้ยแมวดำ
เฮ้ยไม่ใช่เราแมวปั้น
แมวดำแมวดำ
เฮ้ยเราแมวส้ม
เฮ้ยเราเองแมวดำเฮ้ยแต่ว่าเราไม่ใช่คำตอบเราเป็นแมวสลิด ไอ้นี่แมวนมข้นแมวส้มแล้วแมวดำอยู่ไหนละเอานี่ไง ใครกำลังนอกใจนี่คุณไปไหนมาน่ะผมน่ะเหรอผมก็อยู่ที่ทำงานไงใครกำลังนอกใจศาสตร์ในการจับคนโกหกคนโกหกน่ะมันจะแกล้งทำเป็นฟึดฟัดฟึดฟัดเพื่อกลบเกลื่อนสิ่งที่มันกำลังโกหกอยู่ผมรู้ว่าผู้หญิงนี่แหละโกหกเชื่อผมสินี่ไงมีไวน์2 อันแล้วไงวะ มีถุงเท้าแน่ๆเลยอีชะนี ผมน่ะรู้ทันคนนะบอกไว้ก่อนอ้าวกระเป๋าอย่าบอกว่าเป็นผู้ชายนะ <laughs> หน้าแตกเลยนะใส่ความเขาสดิบดีมีอะไรอีกอ่ะเอ เอาถูกด้วยถุงเท้าแก้วไวน์มี1ใบและสามีก็เพิ่งกลับบ้านต้องเป็นชู้แน่ๆเลยใครคือมนุษย์หมาป่าไม่เห็นจะยากเลยเอาดวงอาทิตย์หลบไปเป็นกลางคืนแล้วบูฮู ใครไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริงเต็กตอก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 เวทมนต์ของซินเดอเรลล่ากำลังจะเสื่อมคลายไม่เป็นไรค่ะปล่อยมันไปอย่างที่เห็นค่ะเป็นเจ้าหญิงตัวจริงค่ะไม่แคร์อยู่แล้ว
ลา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 ไม่กลัวเว้ย
คนกลางแน่เลยไม่ยอมพูดอะไรแบบนี้เอ้า เนียนนะแกเนี่ยจงหาของกิน5อย่างที่ซ่อนอยู่ก็ด้านล่างไงเอาไม่ใช่เหรออย่างแรกไส้กรอกก็คือตรงนี้กระจอกนะอย่างที่2ก็คือเนื้อตรงนี้แหมเนียนอย่างต่อมาก็คือทอฟฟี่ตรงนี้แล้วก็พิซซ่าป้าบอแล้วก็ชีสโอ้โหตาโคตรดีเลเวลที่11แล้วเหรอเนี่ยเล่นเกมไวเหมือนกันนะเนี่ยใครคือเนื้อคู่ของเธออะฮัมแต่งงานกันนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นผมรักคุณมากกว่าไอ้คนนั้น
คือว่าพวกคุณสองคนไปแต่งงานกันเองเถอะค่ะเนื้อคู่ของเธอคือเจ้าชายกบเหรอ จูบแม่งเลย เอ้ยผมต่างหากละผัวเธอใครคือเจ้าของสุนัขนี่มานี่เร็วเจ้าหมา
ไอ้นั่นมันหมาของฉันเว้ย
ก็คลิกที่หมาสิหมาไปหาใครก็อ๋อลูกบอลลูกบอลลูกบอล อ๋อ ลูกบอลของเสื้อส้มใครกำลังนอกใจ คือว่าฉันรักคุณนะคะไม่ยอดยาหยีเธอนะคือชีวิตของพี่ เงยผู้ชายตอแหล <laughs> ผู้ชายต้องโกหกแน่ๆเลยแต่ว่าผมจะจับโกหกมันยังไงใช้ตัวช่วยก็ได้ดูที่กระเป๋าเธอสิคือตอนแรกผมก็คิดกระเป๋าไปแล้วนะเว้ยแต่ว่ากระเป๋าไม่ร่วงแม่งเอ้ยนี่ไงรูปชายชู้นางผู้หญิงเธอนอกใจเดี๋ยวก่อนรูปพี่ชายหรือเปล่าอาจจะไม่มีใครนอกใจเว้ยจงแยกประเภทให้ถูกต้องอันนี้เป็นเสื้อลับบี้หมวกลับบี้ลูกบอลลับบี้ลูกบอลมาตรงนี้ ธงมาตรงนี้ใบเหลืองใบแดงมาตรงนี้กระจอกหน้าใครเอ่ยรวยสุดตัวข้าพเจ้านะมี iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดให้กระจอกว่าเรามีบิตคอยไอ้นี่จนสุดแล้ว <laughs> ส่วนไอ้เสื้อแดงนี่ หน้าตาดูมีพิรุษนะน่าจะรวยหรือเปล่าเนี่ยเราจะให้ผมทำอะไรอะดึงมือออกมาดึงมือออกไม่ได้คลิกที่เป้าไม่ได้ทำอะไรล่ะให้ทำอะไรเราเฮ้ย อันนี้ไงโอ้โห มีกุญแจมีรถสปอร์ตคฤหาสน์หลังโตโอ้โหโคตรจะดีใครคือลูกชายของพวกเขา
ป้าปากคะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเป็นผู้ชายนะเฮ้ยนี่คุณอย่าว่าลูกสิสมัยนี้เขาเปิดกว้างแล้ว ก็ได้ก็ได้เอ้ยว่าแต่มึงคนสุดท้ายเนี่ยลูกกูหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
นี่คือการใช้สมองขั้นสูงใครเห็นก็นึกได้ว่าซีเนี่ยน่าจะเป็นลูกชายแน่นอนแต่ว่ามันคือคำตอบของคนทั่วไปเว้ยเมียมันจะต้องมีชู้ ดังนั้นลูกชายเนี่ยต้องเป็น A ไม่ก็ B คลิกดูซิว่ามีคำใบ้อะไรบ้าง ไม่มีคำใบ้อะไรเลย งั้นเดาเป็น B เลยละกันหาเบาะแสก่อนสำหรับเบาะแสนั้นคลิกที่ตัวผู้ชายก็ไม่เกิดอะไรขึ้นคลิกที่ตัวผู้หญิงก็ไม่เกิดอะไรขึ้นคลิกที่ตัวเด็กอ๋อ <laughs> คิดเยอะไปอะเราอะตาเหมือนกันขนาดนี้ C ไงมือ คลิกที่ตา ดาวตาเหมือนพ่อกับแม่ผมก็เหมือน C เนี่ยคิดเยอะลูกกวาดอยู่ไหนลูกกวาดก็อยู่แถวนี้ไงเอ้ยนี่ผมจะทำแบบเร็วๆให้ดูนะปึ๊บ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 เอาสแกนจนทั่วแล้วนะ นี่ไงลูกกวาดเนี่ยคิดแบบคนปกติไม่เป็น ใครกินแซนด์วิชไก่ของฉันน่ะอย่ามองมาที่ฉันสิฉันไม่ได้กินนะเราก็ไม่ได้กินคุกก็มังสวิรัติหรือเปล่าคืออะไรวะอ่ะ B หาเบาะแสก่อนมันจะบอกว่า B เนี่ยเป็นมังสวิรัติก็เหลือแค่ A กับ C ล่ม C ดูจากล่มแล้วจอนน่าจะเพิ่งมาถึงเพราะว่าเพิ่งมาถึงไงก็เลยแบบไปกินไก่ไม่ได้ใครแอบชอบเธอฉันรู้นะว่าหนึ่งในเนี้ยจะต้องแอบชอบฉันนี่นางชะนีดูท่ายืนฉันซะก่อน
ใช่แล้วนางชะนีหลงตัวเอง
ผมน่ะยืนเท้าเอวนะครับผมนี่แหละครับที่ชอบ ผู้ชายผิวแทนตาลึงตึงโป๊ะแห่นี่คนนี้เอ้าคลิกที่มือไม่ได้แล้วให้ทำอะไรล่ะเมื่อกี้มันหันหน้ามาอยู่อ๋อหันคอไป แล้วก็คนนี้เรียบร้อยคนที่สองชอบเหรอจงหาของกินที่ซ่อนอยู่ฮัลโหลผมจะตอบอย่างรวดเร็วไส้กรอกมาเลยเจ้าเหมียวไปไส้กรอกเดี๋ยวนี้นึกดูข้างล่างดีนึกเขาให้หาอะไรอะนึกขอโทษที นี่ไงเราตรงนี้ <laughs> ผมจะคลิกปลาในปากแมวแต่ว่าเจอก้างปลาเฉยเลยเป็ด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 ไม่เจอเป็ด ยากอยู่นะเนี่ยอะไรวะหาไม่เอ้ยนี่ไง โอ้สีเขียวเนียนกระดูกโอเคจับทางได้ละถ้าแบบนี้เลยคือมันอยู่ในสีเขียวเว้ยตัวสุดท้ายคือเจ้ากบแกอยู่ไหนโผล่มาเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้ากบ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  นะคลิกมั่วก็เจอเว้ยใครจะชนะการแข่งวิ่งนี้
เราจะต้องชนะแน่นอน
ไอซีเนี่ยแพ้แน่นอน เพราะว่าเชือกรองเท้าหลุดจะเหลือแค่ A กับ B งั้นก็ต้องเป็น B เพราะว่า B อยู่ไกลเอาไม่ใช่เหรอทำอะไรอ่ะจะให้ทำอะไรอ๋อพุง B เนี่ยอ้วนวิ่งไม่ทันเขาหรอก A อ่ะชนะใครเป็นสายสืบคนใส่แว่นทึบย่อมมีพิรุธเสมอเพราะว่าเขานั้นต้องการซ่อนสายตาคลิกแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นฮัลโหล ขยับได้ อ๋อพอลากมันไปปุ๊บแอบรายงานเลยกะแล้วเชียว
ไม่ใช่นะ เราแค่แบบอยากจะโทรหาเมีย
ตาลึงตึงโป๊ะเจ้านกอยู่ที่ไหนฮัลโหล นี่มันในน้ำไม่ใช่เหรอ ใครเป็นคนทำ
โอ้ยเจ็บเลย
ไม่ใช่ฉันนะโหดร้ายที่สุดเลยอะใครเป็นคนทำ นี่หลักฐาน อ๋อ นางบีนางผู้หญิงใจโฉดสตรอเบอรี่ ทำแล้วไม่กล้ารับก็เนี่ย นี่ไงรองเท้ามันเนี่ยไม่ใช่เหรอ เอ้านี่คืออะไรอะ บี เอ้าไม่ใช่เหรอมันจะให้หาอะไรอีกไม่เข้าใจคลิกมั่วแม่งเลยเส้นผมบนพื้นอาจช่วยได้ ก็นางนี่ไงนางบีไงโถ่เอ้ยผมก็นึกว่าแบบเป็นรอยลื่นมีคนเป็นเอเลี่ยนแฝงตัวมา
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ามนุษย์แกไม่มีทางหาฉันเจออย่างแน่นอน
คุณนายครับเร็วเข้าหน่อยสิแล้วมันจะให้ทำอะไรงงเอเลี่ยนน่าจะมีหูแปลกๆโอ้โหไอ้นี่ไงกไอ้เนี่ยหูแปลกไหมล่ะอ๋อเปิดผม <laughs> ก็เอว่านิ้วมันชี้ขึ้นไปทำไมจงหาของกิน5อย่างต่อมาก็คือโบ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 สีแดงจะต้องอยู่กับของสีแดงไหนวะ เอ้าเจอกระดูกเฉยต่อมาก็คือแก้ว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 เอ้ยเจอแก้วเฉย <laughs> โอ้โหจังหวะนี้คลิกมั่วไปรัวๆแล้วอย่างสุดท้ายคือโบอ๋อนี่ไงโบอยู่กับหมาใครควรได้เป็นแฟนเธอ ผมรักคุณแต่งงานกับผมนะ
ไม่เอาอะค่ะน่ากลัว
มีใบประกาศจับไอ้บีเนี่ยอดแน่นอนส่วนต่อมาก็คือ A กับ C A กับ C อ๋อ A มีแหวนแล้วแหมมีเมียแล้วก็จะมาจีบคนอื่นคำตอบคือ C เว้ยใครโกงข้อสอบ2 บวก 2เท่าไหร่โอ้โหแม่งเอ้ยข้อนี้แม่งโคตรยากบ้าบอแค่นี้ไงสายตามาหลอกกันไม่ได้หรอกนะ นางผมทอง แกจะลอกข้อสอบใช่ไหม อะเป็นไอ้นี่เฉยเลยใครมีพลังพิเศษ ยังไงอะอันนี้คือ 1,000 กิโลบ้าไปแล้วคลิกที่ 1,000 โลแล้วก็ตอบ B ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ